สวัสดีครับวันนี้นะผมก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับวันนี้ก็สุดพิเศษเลยครับผมเจ้านิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย Cab ตัวเตี้ยคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเกียร์ธรรมดานะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว E เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้ากันนะครับผมแบบว่าลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะครับก็คันนี้นะครับผมจากราคาเดิมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวถ้าใครอยู่ไปจนถึงท้ายคลิปหรืออาจจะมีระหว่างคลิปนะครับไม่กดกอข้ามเดี๋ยวมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับตัว E มันจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับผมไฟตาเป็นแบบฮาโลเจนนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับผมไหนๆก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูสีตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมว่าจะสวยโดนใจขนาดไหนนะครับผมพูดผิดให้ดูเครื่องยนต์เมื่อกี้พูดเรื่องสี <laughs> ลูกค้าก็งงเอ้ยอะไรของเองวะอ่านี่นะครับผมเนี่ยดูสีฝากระโปรงก่อนนะครับสีนี่คือไม่เรียกว่าอะไรมันไม่ด่างไม่ไม่ซีดไม่จางนะครับผมสีดำเดิมแท้โรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านเครื่องยนต์นะครับผมที่ตัวค้ำมันก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่เลยเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่ได้ปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล้องยูเฟืองท้ายแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างครับเรามีรับประกันให้หมดทุกจุดเลยแล้วก็ในส่วนของเรื่องเอ่อน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนี่ครับแผ่นกันความร้อนก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผมคันนี้รถวิ่งประมาณสักแสนโลประมาณเนี้ยประมาณแสนแสนเศษๆนิดๆนะครับก็เดี๋ยวให้ไปดูเลขไมล์ข้างในพร้อมๆกันนะครับผมอ่าอยู่ในร่มอาจจะมืดนิดนึงนะครับผมเพราะรถเป็นรถสีดำนะครับนี่ปล่อยปึ้มแน่นสนิทอ่าแล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้างนี้นะครับล้อแม็กนะครับผมก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วส่วนยางจะเป็นยางสองหนึ่งห้าหกสิบห้านะครับยางใหม่นะเปลี่ยนให้แล้วสี่เส้นนะครับเป็นยางใหม่ปียี่สิบสามแล้วก็ภาษีมันขาดไปแล้วนะครับผมตั้งตั้งแต่ปีหกหกก็เดี๋ยวต่อให้อีกทีนึงมันก็จะไปขาดที่พฤศจิกายนปีหกแปดนะครับผมก็คือขาดปลายปีนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมแก้มแล้วก็งานเป็นงานโครเมียมตรงกระจกมองข้างนะครับผมมือเปิดก็จะเป็นงานโครเมียมเหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคครับนี่ด้านในครับด้านในครับผมดูตรงไหนก่อนดี
เอ่อโครงสร้างไหม
ให้ดูสคบก่อนเลย
โอ้ยอยากโชว์อ่ะ
โชว์เนี่ยหน้าร้านวันนี้เหลือสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแต่ราคาเดิมที่แรกอะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนี้ครับนี่เหลือสามแสนสองปรับมาสามแสนแปดสามแสนเนี่ยเหลือสามแสนสอง เป็นไงครับ แต่แต่วันนี้ แต่วันนี้มีทีเด็ดบอกแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าเออมาลดราคาเหลือแค่หน้าป้ายนะ เดี๋ยวลดเพิ่มให้อีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองแพนดูข้างในกันนะครับผมสักเล็กน้อยนะครับนี่แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรตรงไหนที่ว่ายังมาไม่ครบนะ ตอนนี้กำลังเบอร์ศูนย์อยู่ นะครับ นี่ครับผมข้างในก็เบาะหุ้มหนังให้ใหม่แล้วนะครับ เดิมทีมจะเป็นเบาะผ้า เป็นผ้าคล้ายๆผ้าอาคันทาร่านะครับผมคล้ายๆนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ โครงสร้าง
ชี้ไปทั่วเลย
<laughs> อ่ะนี่ครับ นี่ยังไงครับ
เดิมสวยครับ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวมันเก็บยาก
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวมันจะเก็บยากนะครับไป อ่ะก็ เก็บยาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาเก็บไว้ใหม่ก็สำหรับเอ่ออ่ะวนหมุนแล้ว แต่ประตูนะครับผมมันก็จะเป็นตรงนี้ก็คือเก็บงานหุ้มหนังมาให้เลยนะ แล้วก็จะเป็นสีครีมตัดกับสี เทาๆนะครับผม ก็มีลำโพงที่ตรงประตูหลักมาอย่างเดียว ประตูแคปจะยังไม่มีดอกลำโพงมาให้ แล้วก็เบิกเบาะที่นั่งนั่ง ที่นั่งด้านหลังให้ใหม่เบิกเบาะ
เฮ้ย เป็นอะไรเดี๋ยววันนี้พูดพิมันพัน
โอ้วันนี้ โอ้ ลดราคาเยอะไง
อ่า
ลดราคาเยอะโอ้ลิ้นเลื้อนพันหมดเลยรวนไปหมดแล้ว ก็สำหรับคันนี้นะ หน้าป้ายเหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทอะนะครับ เดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมอีกสองหมื่นนะ
ใช่
เหลือสามแสนเก้าพันแล้วก็ภายในแค่ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
อุ้ย
สามแสนกับเก้าพันเนี่ยพร้อมสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ อยากจะบอกพูดได้แค่นี้แหละ
สามแสนเก้าพัน
<laughs> พูดได้แค่นี้แหละ
ลดไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผม บอกแล้วถ้าใครกดก่อข้ามนี่คือพลาดเลย
นี่
อ่า
ใครไม่กอแบบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ยกมือบอกกันหน่อย
อ่า ถ้าใครไม่ได้กอข้ามนะ ทันฟังราคานะ ถ้าได้รับชมกันก็คอมเมนต์เข้ามา
เออ
บอกด้วยนะครับผมว่าทันราคาเท่าไหร่กันบ้าง
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็จะบอกแค่นี้แค่ค่ะเดี๋ยวบอกอีกครั้งหนึ่งระหว่างพูดข้างในเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะพูดขึ้นมานะครับอ่าเล่นทีเผยอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็ช่วงล่างนะครับผมก็ดูแลให้แล้วนะครับ
นี้เล่นทีเผลออะ
เช็คอะไรให้เป็นอย่างดีครับผมก็เดี๋ยว ถ้าต้องการแบบว่าให้พ่นพวกการสนิมพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่นให้นะครับไม่ยากเพราะว่ารอให้ลูกค้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็ล้อยางอะไรก็มีให้นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว E นะครับ ก็ท่อเดิมๆนะครับผมถ้ารับไปในสภาพนี้นะเอาแบบนี้เลยนะ ก็คือ เหลือสามแสนกับเก้าพันบาทนี่พูดอีกแล้วพูดอีกแล้วอ่าอ่ะเดี๋ยวไปดู ออปชั่นข้างในกันนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพขึ้นไปบนโดรนครับ ให้ดูหลังคาหน่อย นะครับผมให้ดูหลังคาหน่อย อ่า
เฮ้ย
อยู่นี่เองอ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมพาขึ้นไปดูนะครับผม ตัดภาพขึ้นไปบนบนภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ส่งลงมาให้หน่อยครับ ไม่มีอะไร <laughs> อาสีหลังคาก็คือไม่ซีดไม่จางนะ ผ่านนะครับผม
เดิมสู่
ใช่ เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนี่
อ่า
มาดูออปชั่นข้างในกัน
ตัดภาพไปที่ด้านในครับ
ครับ โอ้ย พอดีเลย
กระโดด ได้อยู่ไม่ต้องกระโดดก็ได้เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน
นี่เป็นไงครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันโล
อ่า
เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับ แล้วก็กุญแจได้เป็นดอกรีโมทมาหนึ่งดอก นะครับผม แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า นะครับ อ่า แล้วก็ มีเป็นจอเครื่องเล่น นะครับผม ก็พวกวิทยุ เอฟ เอ็ม พวกเนี้ยนะครับ ใส่แผ่นซีดงซีดี นะครับผม อ่า แล้วก็ระบบแอร์จูนมือปรับแมนนวลนะครับ อ่า ที่ไล่ฝ้ากระจกหลัง ที่ปรับโหมดระบบแอร์นะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็นี่ช่องชาร์จไฟ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม ก็สำหรับในตัว E นะ ก็จะมีพวกงานโครเมียมที่เพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็ เนี่ยพวกหัวกงหัวเกียร์พวกเนี้ย แล้วก็เบาะอะไรพวกเนี้ยนะครับผม มีเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว ตัวอะไรนะ ตัว S ใช่ไหมตัว S มันก็จะเป็น จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้า เบาะผ้ากำมะหยี่ธรรมดานะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับผมนี่ก็คือเป็นอาจจะเป็นแบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ หรือว่าท่านไหนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรก็คือ ถ้าเป็นตัวตัวนิสสันนาวาร่าเป็นตัว เอ็น พี สามร้อยเนี่ย เอ่อปีใหม่ๆขึ้นมาที่เป็น เอ็น พี สามร้อยเลยนะ ก็คือบางทีเปิดฝากระโปรงมาไม่เจอฝาครอบเครื่องอ่ะ ถ้าเป็นในตัว S อ่ะ เขาไม่มีฝาครอบเครื่องให้นะครับผมจะมีให้ตั้งแต่ตัว E นะครับผมตัว E ก็คือจะมีฝาครอบเครื่องอย่างที่คุณลูกค้าได้เห็นไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว S อะเขาจะไม่ได้ให้ ฝาครอบเครื่องมานะครับผม แล้วก็คันนี้มีตำหนิรอยเจิมตรงนี้น้อยนึง นะครับ อ่า สบายเลย <laughs> มีตำหนิรอยเจิมนิดหน่อยหนึ่ง นะครับ
จาง
ใช่จางๆแล้ว ส่วนข้างใต้นี้ไม่มีเลย นะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็กระจกสองหน้าเขายังไม่ได้ให้มานะ โอเค โดยรวมก็ผ่านนะครับ ดูอะไรเพิ่มเติมว่า อ่า แล้วก็นี่เป็นสำเนารถนะครับผม อ่า แล้วก็ช่อง ช่อง ช่องวางแก้วนะ ถ้าเป็นตัว S อะมีช่องฝั่งเดียว มีช่องฝั่งคนขับ แต่ว่าฝั่งคนนั่งก็ไม่มีมา แต่ถ้าเป็นตัว E อ่ะ มีเป็นช่องวางแก้วมาให้สองฝั่งนะ อ่ะ เนี่ยคือมันก็จะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ อ่ะเดี๋ยว รบกวนน้องโอมหยิบสกบอยหน่อยครับ อยู่บนหลังคา เอ้ยอยู่หลังกระบะ
โอเคครับ
อ่าอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ มา มาอยู่ภายในด้วยกันก่อนนะครับผม นี่ครับสำหรับภายในนี่เลยแผ่นดูกันได้รอบๆนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้เป็นที่ปุ่มเปิดฝาถังนะครับ กุญแจรีโมทได้มาหนึ่งดอก อ่า แล้วก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม นี่ นะครับ มือเปิดโครเมียมภายในทั้งหมดเลย แล้วก็ราคาครับ อ่า ราคาครับผมก็นี่นะ จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม วันนี้ลดลงมาสุทธิ หน้าป้ายสคบอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ แต่สุดพิเศษในคลิปนี้ มา ลดเพิ่มให้ สองหมื่น ครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐานได้เลย อยู่แค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้ แอบมาลดราคาคนเดียวเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ดู YouTube มาแจ้งว่า เออเนี่ยมาดูกับผมเนี่ยมาหาที่ผมได้เลย แต่ผมให้ราคา สามแสนเก้าพัน หรือถ้าต้องการส่ง นะครับ ให้ไปส่งถึงหน้าบ้าน แจ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวสไลด์ไปส่งฟรีเลย ขอแค่แบบว่าเอาสภาพนี้ไปนะ แต่ถ้า นู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็มาหน้าร้านได้เลยนะครับผมก็รับส่วนลดให้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่รับส่วนลดก็ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สไลด์ไปส่งให้ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมนี่เป็นความลับนะ แต่ถ้า มันรับรถด้วยตัวเอง ให้สองหมื่นนะ สามแสนเก้าบาทเนี่ยที่พูดย้ำไปย้ำมาคืออยากให้มาเอง นะครับผมแล้วก็อยากให้ได้ราคาพิเศษนี้ด้วยนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวไปสรุปกัน ด้านล่างแล้วก็เดี๋ยววนดูรอบๆตัวรถกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ จะลองวนดูวนวนดูกันนะครับ เดี๋ยววนวนข้างนี้เลยก็ได้นะครับผมก็คันนี้ตามโปรโมชั่นที่เราแจ้งนะครับ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมนี่พวกสีโดยรอบอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยว มีการขัดล้างทำสปาให้ใหม่นะครับผมในวันรับรถนะอ่าอ่ะเดี๋ยววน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 ได้เลย นะครับผมนี่เดี๋ยววนให้ดูรอบๆคันนะครับผมว่ารถเนี่ยเป็นทรงเดิมๆแต่ว่ายางอ่ะมันอาจจะบางไปหน่อยนะครับ หรือว่ามันอาจจะสมส่วนกับตัวรถก็คือแล้วแต่ท่านใดชอบนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงตัวรถตัวนี้ก็เดี๋ยวมาคุย พิเศษกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็มีตำหนิตัวนี้หน่อยเดียวนะครับผมแจ้งเลยนะ ไฟท้ายตัวนี้มันบิ่นไปหน่อยหนึ่ง นะครับผม ใช่ครับก็คือเป็นตำหนิของคันนี้ก็ถ้าถ้ารับรับราคาเต็มนะที่สามแสนสองหมื่นเก้าพันอ่ะจะเอาอะไรเพิ่มเติมแจ้งมานะครับผมหรือว่าจะรับส่วนลดเลยแล้วรับไปสภาพนี้เลยก็โอเคแต่ถึงเราจะลดราคาให้เรามีรับประกันหลังการขายเหมือนเดิมซื้อสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกครั้งดำเนินการนะครับผมก็สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับแล้วด้วยคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามกันวันนี้ครับผมสำหรับนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ